ทวีว่าที่สสพลังประชารัฐคะแนนอันดับหนึ่งของประเทศนั่งรถคลาสสิกสีส้มตระเวนขอบคุณชาวตรัง ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อช่วงเช้าวันนี้ นายทวี สุระบาล ว่าที่สสพรรคพลังประชารัฐเขตสอง ซึ่งได้รับคะแนน หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนน และยังได้เป็นคะแนนอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งวันนี้ขึ้นรถคลาสสิกสีส้มยี่ห้อดอส พร้อมคณะตระเวนขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาเลือกตั้งลงคะแนนเสียงในวันเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พบว่ามีประชาชนที่บ้านเรือนอยู่ติดริมถนนมารอต้อนรับ โบกมือให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยรถเริ่มเคลื่อนขบวนจากที่ทำการพรรคพลังประชารัฐถนนเพชรเกษม ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด ไปตามเส้นทางในเขตเลือกตั้งที่สอง อำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษ และอำเภอรัศดาจังหวัดตรังและนายทวีพร้อมกล่าวขอขอบคุณพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่สอง ทั้งสามอำเภอห้วยยอด รัศดาและวังวิเศษ
น้องเจ้าพระของดีวัดดีกับ
ตอนที่ผมได้คะแนนครั้งที่หนึ่งของประเทศไทย
วัดดีกี่ยังในตาได้ยังกี่ยังในตาได้วันนี้
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
วัดดีกับวัดดี
ได้คะแนนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบแปด คะแนน และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมก็ได้คะแนน หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนน ผมชนะมาได้เพราะพี่น้องประชาชนและทีมทำงานทั้งหมด ผมมีผลงานมากมายในการเป็นสส ส่วนผู้ใหญ่ในพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็โทรมาแสดงความยินดีที่ชนะและทำคะแนนได้สูง
กับวันนี้กับทวีเสื้อบ้านกับพี่น้องกับ
และฝากขอบคุณพี่น้องเขตเลือกตั้งที่สองอีกด้วยทั้งสามอำเภอ
อดีต ทวีสุรบาลนะครับ ใจของเราชาวเกตรองถึงได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศกับหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนกับเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเกตรองเป็นความภาคภูมิใจของทวีสุรบาลและโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกตรองประกอบไปด้วยวัดดีกับปีจิตปีจิตวัดดีกับแต่ว่าเป็นปัดพื้นดีไหม วัดดีกับ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพี่น้องในเขตเลือกตั้งซึ่งมีอำเภอห้วยยอด อำเภอรัศดาและอำเภอวังวิเศษ ที่ทราบข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่า ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ คะแนนที่ประกาศมาได้ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนน ซึ่ง ผมเคยได้ที่หนึ่งของประเทศครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งนั้นคะแนนของผมมาเป็นที่หนึ่งของประเทศเช่นเดียวกัน หกหมื่น ห้าพัน สี่ร้อย สิบแปด คะแนน ครับ ก็ รู้สึกว่า พอใจกับคะแนนที่พี่น้องให้ความไว้วางใจ ในตัวผม ก็ท่านหัวหน้าประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ผมนำสิ่งเหล่านี้ไปฝากให้กับท่าน ท่านทราบข่าวเรียบร้อยแล้ว
มีการเรียกตัวท่านไปพบเป็นพิเศษไหมคะ
ก็บอกว่าขอบคุณพี่น้อง ทั้งสาม อำเภอในเขตเลือกตั้งเสียก่อนแล้วถึงจะไปพบท่าน ขอบคุณมาก
ทีนี้แนวโน้มรัฐบาลถ้าให้คุณทวีวิเคราะห์เนี่ย น่าจะได้ร่วมรัฐบาลอะไรอย่างไรผมผมวิเคราะห์นะนะ
ไอ้นั้นแล้วแต่หัวหน้าจะเป็นผู้พิจารณาแต่เพียงผู้เดียว ก็เพราะว่า หลังจากที่พลาดจากบัญชีรายชื่อเมื่อปีหกสอง ผมได้ทำงาน มีความผูกพันกับ พี่น้องในเขตเลือกตั้งทั้งสามอำเภอ มาโดยตลอดผมไปเยี่ยมไปหาไปงานบุญงานกุศลไปหมดครับ
ชาวบ้านในเขตเลือกตั้งแล้วก็ชาวต่าง
ก็ต้องขอขอบคุณ คนที่มาใช้สิทธิ์ให้ความไว้วางใจในตัวผมอย่างล้นหลามที่สำคัญคือ ทีมงานของผมเนี่ยมี น้องชายผมซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งแล้วก็มี คนใกล้ชิดอีกหลายคน
Trangstory รายงาน